สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันอังคารที่ 18 ตุลาคมเนาะจ้ะเป็นจังไดกันแน่เนาะมีผู้ใดมีโชคมีลาภบ่งวดที่ผ่านมา 16 ตุลาผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้า มื้อนี้แอดมินก็สิพาพี่น้องสุผู้สุคนมาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆแนวทางดังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดประกอบ บ่ลองบ่รู้แนวทางม้าวิ่งแล้วก็แนวทางของอนาวิโลเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดประกอบกันก่อนเลย ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาแอดประกอบเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้านั่นก็คือ5115ได้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดประกอบ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1พฤศจิกายนกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดประกอบเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุด3ตัวที่เพิ่นให้ก็คือ567 869 173และ578ได้อพี่น้องเด้อชุด3ตัวบน567 869 173และ578ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งที่หลัก6กับหลัก7เด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยแนวทาง2ตัวบนล่างหลัก6ก็มี65 67 68และ69เด้อจ้ะต่อด้วยหลัก7ก็มี71 73 75และ78เด้อพี่น้องเด้อ65 67 68 69 71 73 75และ78แนวทาง2ตัวบนล่างให้วิ่งที่หลัก6กับหลัก7ซึ่งผลงานหลายงวดที่ผ่านมาของแอปประกอบส่วนใหญ่เพิ่นก็จะให้เขาเลขท้าย2ตัวบนล่างแล้วจ้ะพี่น้องก็แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของบ่ลองบ่รู้เนาะจ้ะ1พฤศจิกายนงวดนี้เพิ่นก็ให้48 3ตัวเม็ดเดียวให้248ต่อด้วย2ตัวล่าง96เลยพี่น้องเด้อ48 248ล่าง96บ่ลองบ่รู้แคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของม้าวิ่งเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1พฤศจิกายนเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก7เด้อพี่น้องเด้อ ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ72 76 3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้276เด้อจ้ะต่อโดยแนวทาง2ตัวล่างให้ตัวเด่นที่หลัก9ซึ่งก็มี91และ94เด้อพี่น้องเด้อบนวิ่ง7ล่างวิ่ง9 91และ94 2ตัวบน72และ76มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอนาวิโลกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย1พฤศจิกายนเนาะจ้ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด2ตัวบนล่าง45 47 57 3ตัวเม็ดเดียว4 5 7ได้พี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว4 5 7 2ตัว4 5 4 7และ57แนวทางของอนาวิโลจ้ะ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอนาวิโลเช่นกันนะจ้ะชุดนี้ก็เป็น2ตัวเด่นเนาะจ้ะ2ตัวเด่นเน้นให้แดงๆนะพี่น้องเด้อนั่นก็คือ03และ07 3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้703เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว703ชุด2ตัว03และ07แนวทางอนาวิโลแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอปประกอบบ่ลองบ่รู้ม้าวิ่งแล้วก็แนวทางอนาวิโลเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันนะจ๊ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเนาะจ้ามันจังสิถูกเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจึงกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า